ทัพไทยสั่งพร้อมลุยจัดหน่วยรบพิเศษประจำการเตรียมถล่มทันที หลังพบเขมรขนกำลังและอาวุธหนักเข้าประชิดชายแดนหลายจุดแล้ว แถมเขมรลั่นรอแค่คำสั่งฮุนเซนเท่านั้นก็เริ่มปะทะแน่ โดยก็สืบเนื่องจากการรายงานล่าสุดนะครับ จากทางด้านกองทัพภาคที่สองได้รีบออกมาอัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดน หลังได้พบความเคลื่อนไหวของทหารฝ่ายเขมรที่ตรวจพบโดรนบริเวณพื้นที่ช่องบกหนึ่งลำ อยู่ระหว่างการติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามอย่างใกล้ชิด โดยวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองแถลงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยเขมรเวลา สิบสี่นาฬิกา โดยมีรายละเอียดดังนี้สถานการณ์โดยรวมมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของทหารฝ่ายเขมร โดยเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบโดรนบริเวณพื้นที่ช่องบกหนึ่งลำ และอยู่ระหว่างการติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามอย่างใกล้ชิด กองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเอง ฝ่ายไทยจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม และเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์และขณะเดียวกันก็มีการรายงานทั้งภาพและคลิปว่าเขมรกำลังมีจัดกำลังพลและอาวุธหนักหลายชนิดรวมถึง บี เอ็ม สองหนึ่ง ตัวเก่าของเขมรอีกด้วย โดยในวันนี้ได้มีภาพจากกลุ่มเทเลแกรมทหารเขมรโพสต์รูปขนปืนครกออกจากห้องเก็บสรรพาวุธเตรียมส่งไปแนวหน้าทั้งกระสุนปืนใหญ่กระสุนปืนครกและอาวุธหนักไปยังแนวหน้าและต่อมาก็มีเขมรลงภาพ บี เอ็ม สองหนึ่ง พร้อมกับเคลื่อนย้ายรถถัง ที ห้าสิบห้า พร้อมแคปชั่นว่ามุ่งสู่แนวหน้าไปสมทบกำลังกับพี่น้องของเราไปชายแดนรอดวลกับเสียม ขณะเดียวกันก็มีปุ๋ยเขมรล็อตใหญ่ถ่ายรูปหมู่ครั้งสุดท้ายก่อนออกเดินไปชายแดน และยังมีทหารเขมรโพสต์รูปเอานิ้วเข้าโกร่งไกปืนพร้อมแคปชั่นว่าพร้อมทวงบ้านและดินแดนของเราแล้ว ขอแค่คำสั่งมาเมื่อไหร่ พวกเราก็พร้อมลุยเสมอแถมยังพบทหารเขมรโพสรูปสวมหมวกโม่งนั่งใต้ต้นกล้วยกลางดงต้นมะเขือพร้อมแคปชั่นว่าหน่วยซีลที่หกของสหรัฐที่ว่าแน่ยังสู้ข้าไม่ได้พวกเสียมจงจำไว้อย่าลองดีกับเขมรมิเช่นนั้นจะได้รับบทเรียนอย่าหาว่าข้าไม่เตือนข้าตบยันสเปซแนทของรัสเซียมาแล้วไม่มีสิ่งใดๆที่ข้าต้องเกรงและกลัวและความขี้โม้ของมันก็ยังไม่หมดนะครับเพราะนอกจากนี้ยังมีทหารเขมรโพสต์รูปพร้อมแคปชั่นไล่ยาวว่าตอนนี้รอแค่คำสั่งก็พร้อมนำรถถังสู้รบกับเสียมดวลครั้งที่สองครั้งนี้เราต้องยึดให้หมดโดยเฉพาะปราสาททั้งหมดนั่นคือของเรามาตั้งแต่ยุคอาณาจักรขอมเขมรเคยยิ่งใหญ่มากอาณาจักรขอมเคยรุ่งเรืองเรามีดินแดนไปถึงจีนจะหลดถึงปลายแหลมมาลายูที่อินโดนีเซียดินแดนเสียมไม่ใช่ของเสียมตั้งแต่แรกแต่มันเคยเป็นเขมรมาก่อนเขมรก็คือขอมและขอมก็คือเขมรเราแยกจากกันไม่ได้คนเสียมไม่มีอยู่จริงเสียมมาจากจีนมีเชื้อสายมาจากมองโก พวกเสียมไม่เคยเรียนรู้ประวัติศาสตร์ถูกล้างสมองทั้งประเทศ เราต้องการดินแดนกลับ เขมรรักความสงบและสันติภาพ เขมรไม่เคยรังแกเพื่อนบ้าน มีแต่เสียมเท่านั้นที่ทะเลาะกับเพื่อนบ้านตลอดมา เสียมโจมตีเขมรก่อน แต่ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมผู้นำไม่ใช้อาวุธหนักยิงไปถึงกรุงเทพไหนท่านเคยพูดว่ามี แต่ผมก็เชื่อนะว่าเรามีของพวกนั้นจริงๆ เสียมจะยอมแพ้ตั้งแต่รบกันช่วงแรกหากเรายิงของพวกนั้น และยังมีหน่วยรบพิเศษเขมร เก้าหนึ่งหนึ่ง ถ่ายรูปหมู่ร่วมกันที่แนวหน้าชายแดน พร้อมคลิปฝึกโหดแต่หมดสภาพซะก่อน โดยทหารสังกัดกองพันคอมมานโดที่ สิบสอง แห่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เก้าหนึ่งหนึ่ง ของเขมรได้ดำเนินการฝึกเดินทางไกลทางยุทธวิธีในป่าดิบชื้น โดยมีเป้าหมายกำหนดไว้ที่ระยะทาง สิบสี่ กิโลเมตร แต่อย่างไรก็ตาม หลังจากการเดินไปได้เพียง หก กิโลเมตร กำลังพลได้แสดงอาการอ่อนเพลียและเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด จนต้องร้องขอครูฝึกเพื่อขอหยุดพักกลางทาง ครูฝึกจึงอนุญาตให้พักได้เป็นเวลา สอง ชั่วโมงก่อนที่ทั้งหมดจะต้องเดินทางต่อไปจนครบระยะทางตามที่กำหนดไว้ อย่างไรก็ตามหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ของเขมรรุ่นแรก เคยถูกส่งไปฝึกหลักสูตรที่ประเทศอินโดนีเซีย โดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษโคปัสซุตของอินโดนีเซีย แต่กลับมีข้อมูลระบุว่าการฝึกนั้นไม่ถึง สอง เดือน ก็ถูกส่งตัวกลับเขมร เนื่องจากมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อครูฝึก ทำให้เกิดข้อสังเกตเกี่ยวกับประสิทธิภาพและความพร้อมของหน่วยนี้ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ดูเหมือนว่าไม่ได้มีแค่เขมรเท่านั้นที่กำลังเตรียมความพร้อม เพราะทางด้านกองทัพไทยก็กำลังซุ่มฝึกโหดอย่างเงียบๆและมีวินัย หลังมาล่าสุดนะครับ ทางด้านพี่เล็กวาสนานาน่วมของเรา ได้มีการเปิดเผยว่าตอนนี้กองทัพไทยกำลังฝึกเข้มจัดซีฝึกลวด เสริมแกร่งเตรียมกำลังพร้อมปฏิบัติภารกิจตามสถานการณ์ภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลง โดยได้จัดสี่การฝึกทั้งนักเรียนนายทหารหน่วยทหารขนาดเล็ก กองร้อยเตรียมพร้อมกองพัน อาร์ ดี เอฟ ทัพภาคฝึกกรมทหารราบกองกำลังเฉพาะกิจฝึกร่วมฝ่ายอำนวยการ พลเรือตรีสุรสันต์คงศิริโฆษกกลาโหม เปิดเผยว่าการประชุมสภากลาโหมที่ผ่านมากองทัพบกรายงานเรื่องการเตรียมกำลังด้านการฝึกของกองทัพบกว่าได้มีการรับทราบเรื่อง โดยกองทัพบกให้ความสำคัญกับการเตรียมกำลังให้มีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจตามสถานการณ์ และภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างครอบคลุมในทุกมิติทั้งในระดับบุคคลและระดับหน่วย โดยมีการฝึกที่สำคัญตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม ได้แก่การฝึกชุดปฏิบัติการหน่วยทหารขนาดเล็ก การฝึกกองร้อยเตรียมพร้อมและกองพันพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วของกองทัพภาค การฝึกกรมทหารราบเฉพาะกิจและการฝึกร่วมฝ่ายอำนวยการกรมฝ่ายเสนาธิการและกรมฝ่ายยุทธบริการ นอกจากนั้นยังมีการเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงทางการทหารกับมิตรประเทศตามกรอบแนวความคิดทางยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงของกระทรวงกลาโหมพุทธศักราช สองห้าหกเก้า สองห้าแปดศูนย์ ในการใช้ทรัพยากรทางทหารในการสนับสนุนรัฐบาลเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงร่วมกันสร้างบรรยากาศความเป็นมิตร รักษาความเป็นกลาง ลดเงื่อนไข และลดโอกาสนำไปสู่ความขัดแย้ง โดยได้กำหนดแนวทางการสร้างความร่วมมือทางการทหารกับมิตรประเทศ เพื่อสร้างสมดุลตามสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงและภูมิรัฐศาสตร์ ทั้งในระดับพหุภาคีและทวิภาคี แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มงานหลัก ได้แก่การแลกเปลี่ยนการเยือน การเข้าร่วมการประชุมในเวทีนานาชาติ และการฝึกร่วมผสมกับกองทัพมิตรประเทศ
ទូចទូច
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า